มูลค่า สี่สิบ ล้านมันต้องหายไปกับในพริบตา เล็กนะคะฉายาคือเจ๊เล็ก Kaidee Seafood นะคะ เริ่มที่อยากมีอะไร ให้ลูกเหมือนกับคนอื่นเขา ซึ่งถ้าเกิดเรามีไม่เท่าเขาจะรู้สึกว่าอยากหามาให้เด็กคนนี้ค่ะ และเป็นคนสมุทรสาคร พอเรียนจบแล้วค่ะ ก็ทำงานเกี่ยวกับห้องเย็นรับฝาก Import Export จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจตัวนี้นะคะ เริ่มจากขายส่งให้กับแม่ค้าตลาดสด เจ๊ต้อยแกเป็นลูกค้าเจ้าแรกที่ดุ ดุมาก เอาของสดไปส่ง สวัสดีค่ะ ป้าคะเจ๊ต้อยมายังคะ มาแล้วมีอะไร อ๋อ หนูเอาหมึกมาส่งค่ะน้องเล็กค่ะ แกจับหมึกมาได้ใช่ไหม แกเฉือนถุงแล้วก็ชั่งกิโลนะตอนนั้นเลย สินค้ามันหายไปหกขีด ครั้งนั้นน่ะ แกด่าเลย แกพูดแรงมาก ลูกน้องเขาประมาณยี่สิบกว่าคน ลูกค้าตลาดคลองเตยนึกออกไหมคะ แล้วแกก็บอกว่าค้าขายอย่างนี้ขี้โกง ไม่มีทางเจริญ แบบ ด้วยความที่แบบ แม่เราไม่เลี้ยงมาให้เป็น คนขี้โกงนะ พอเจอแบบนี้แบบเอ้ย ทำไมเราต้องเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแกก็บอกว่าอ้าวโอเคโอเค เขาก็หักเงินไป ก็บอกว่าน้องเล็กจำไว้นะ ถ้าขี้โกงอย่างเงี้ยนะ ไม่มีทางเจริญ จะเหตุจะตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าจะค้าขายกับพี่ แกก็จ่ายตังค์มาอย่างเงี้ย แล้วก็กำเงิน เดินกลับบ้าน ไม่ ก็ทีแรกก็ก็ก็ขึ้นไปก็ร้องไห้ ก็ร้องไห้แหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก แฟนเล็กก็เป็นคนซื่อตรง แต่ว่าด้วยความที่แบบรู้เท่าไม่ถึงการนะ บางทีเอ่อความเค็มไม่ได้ นู่นนี่นั่นไม่ได้ใช่ไหม ทำให้น้ำหนักมันคลายใช่ป่ะ แล้วแฟนก็บอกว่าไม่เป็นไร ขอโทษ ที่ทำให้เป็นแบบนี้ แต่ว่าต่อไปเธอจะไม่โดนว่าแบบนี้อีกเด็ดขาด เราถึงซีเรียสเรื่องน้ำหนักมาก ไม่ใช่เพราะว่าโดนวันนั้น แต่ความรู้สึกว่า เราไม่อยากให้ใครมาว่าเรา ครั้งนี้มันมันจำอยู่ในใจว่า อันนี้คุณครูคุณครูคนแรก และมีความจริงใจกับเรามาก แกจะสอนเสมอว่า เออเป็นแม่ค้า ต้องซื่อสัตย์สุจริต และอย่าโลภ มันมีอยู่สินค้าอยู่ตัวหนึ่งเป็นเอ่อกุ้ง ต้องเอาของล็อตเนี้ยออกมาเป็นของเรา แล้วทยอยส่งแก แต่ต้องใช้เงินประมาณสักล้านห้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยบอกแกไปตามตรงว่า เอ่อจะถ้อยคือของกองเนี้ยมันใช้ได้ใช่ไหม แต่ว่าหนูไม่มีเงินตัดออกมาหรอกอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อหนูจะทำยังไงดี แกบอกว่าน้องเล็ก ขับรถมา พอขับรถถึงบ้านปึ้งแกเอาเงินหนึ่งล้านบาท น้องเล็ก เธอเอาไปซื้อของกองนั้นแล้วเก็บไว้ให้พี่ เงินล้านหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารู้จักกันกันได้แค่แบบสี่ห้าเดือนเนาะแกไม่ได้กลัวที่เราจะเอาสินค้าตัวนี้ไปขายคนอื่นเหรอหรือแกไม่กลัวที่เราจะเอาเงินตัวนี้แล้วหายไปเลยเหรอแต่เขาก็วัดใจที่จะเอาตัวนี้มาให้เราเขาบอกว่า ก็เขาเชื่อใจ ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคงจับมือด้วยกันมันยิ่งกว่าเงินเนาะที่ที่เราจะได้มาเนาะมันเลยทำให้ธุรกิจตัวนี้ มันมีความสุขเราก็เจริญขึ้นไป นอกจากเจ๊ต้อยนะคะที่เป็นกลุ่มตลาดสดเนาะก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นกลุ่มที่ส่งโรงแรมลูกค้าเจ้านี้ก็จะเป็นลูกค้าที่สร้างมูลค่าให้กับเล็กได้อีกเจ้าหนึ่งสิ่งที่เราได้ใจเขาอย่างนึงก็คือเราผลิตในแบรนด์ของเขาด้วย เพื่อให้เขาไปต่อยอดและมีความเป็นหนึ่ง จนสินค้ามันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอันเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าการที่มีลูกค้าเยอะๆกับการที่มีลูกค้าน้อยๆแต่มีคุณภาพอ่ะอันเนี้ย สำคัญที่สุด Kaidee Seafood อะลูกค้าไม่ได้เยอะนะคะแต่ลูกค้าทุกเจ้ามีคุณภาพ ทำห้องเย็นครั้งแรกนะคะตอนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะสิ่งที่เหนือกว่าคนอื่นตอนนั้นก็คือในเรื่องห้องเย็นไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง ห้องเย็นนะคะใช้เงินลงทุนเริ่มต้นประมาณ แปดแสนบาท แต่ว่าเราคำนวณแล้วว่า มันคุ้มค่า มันประหยัดเวลา แล้วมันสามารถ control สินค้าไว้ได้ control คุณภาพไว้ได้ เราขายลูกค้าไปอะอย่างร้อยกล่องเนี้ยปึ้งเราไม่รู้หรอกว่าร้อยกล่องอะอาจจะมีบางกล่องที่มันไม่โอเค เรายอมที่จะเปิดทุกกล่อง ก่อนที่จะส่งมอบเสียเวลาไหมเสียทำแบบนี้จากห้องเย็นเอกชนหรือห้องเย็นข้างนอกได้ไหมไม่ได้แต่ว่าทำจากบ้านฉันได้ กรีดเลยค่ะตรวจทุกกล่องเพราะว่าลูกค้าขายทุกชิ้นแต่เราอะขายทุกกล่องเนาะมันทำให้แบบว่าเออเล็กไม่เคยได้รับสินค้าเคลมจากลูกค้าเลย เพราะว่ามันเห็นตั้งแต่ตอนก่อนไปแล้ว ทุกอย่างมันมันกำลังราบรื่นมันราบรื่นมากเอ่อหนี้สินไม่มีถือว่าประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จมาก ด้วยความที่ธุรกิจเราโต ก็เลยตัดสินใจที่จะมีหนี้ก้อนโตเพื่อที่จะเปิดเป็น Kaidee Seafood นี้ขึ้นมามูลค่าที่ดินตอนนั้นก็ยี่สิบล้าน สร้างห้องเย็นอีกประมาณยี่สิบล้านรวมกันก็ประมาณสี่สิบล้านสร้างเป็นบริษัท Kaidee Seafood ขึ้นมาสี่สิบล้านนี้ถือเป็นของขวัญของขวัญชิ้นล่าสุดที่แบบโบแดงเพราะว่า ธนาคารแดงหมดคือเป็นการติดลบครั้งแรก Kaidee Seafood สวยงามมากค่ะ มีพื้นที่มีอาณาเขตมีห้องเย็นใหญ่โต ทุกๆอย่างมันดูแบบ perfect ซัพพลายเออร์ที่เมืองนอกของเราดีแล้วเราก็รู้ด้วยว่าสินค้าตัวไหนที่ตลาดต้องการ แต่มีอยู่ช่วงที่ตัดสินใจผิดพลาด โลภเนาะใช้คำว่าโลภ ครั้งนี้ สินค้าหนึ่งตัว แต่สั่งมาเพิ่ม จากเข้าอาทิตย์ละตู้ เป็นอาทิตย์หนึ่ง ห้าตู้ ทำไมล่ะคะก็มั่นใจค่ะว่าขายได้ มันเป็นช่วงเทศกาลเนาะหมึกอาเจนถ้าเกิดว่าขายอาหารทะเลจะต้องรู้หมึกอาเจนต้องใช้ของมันต้องมีปูม้าต้องใช้ค่ะของมันต้องมีตัดสินใจตู้มเลยค่ะปูม้าหกตู้หมึกอาเจนหกตู้ และแล้ว ชีวิตเปลี่ยน เกมพลิกณวันนั้นหมึกอาเจนราคาลงสิบบาทถึงสิบห้าบาทต่อโล เราจะขาดทุนประมาณตู้ละสองล้านห้า แล้วหกตู้เท่าไหร่ ปูม้าซึ่งตอนนั้นมันเป็นสงครามการเมืองท้องถิ่น ทำให้ลดยี่สิบเกือบสามสิบบาท ต่อโล ถือไว้ในมืออาเจนหกก็โดน ปูม้าอีกหกก็โดนคือมันขายไม่ได้แน่นอนถ้าขายก็คือบนความขาดทุนที่มหาศาลมาก มูลค่าสี่สิบล้านต้องหายไปกับในพริบตา ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบว่าเฮ้ยเป็นหนี้สี่สิบล้าน มันเป็นจุดวิกฤตที่สุดมันคือความผิดพลาด มันคือความโลภแต่ท้อไหมแรกๆท้อค่ะแต่เราต้องแก้ไขปัญหานั้น ขอเครดิตจากคู่ค้า บางเจ้าก็ยอมแต่ก็มีบางเจ้า ที่ไม่ยอมทั้งๆที่เรารักษาเครดิตตลอดเวลานะเวลาเราพลาดอะ มันมีทั้งคนคอยซับน้ำตากับคนคอยขยี้ ทำไมแล้วแต่ต้องเจรจาต้องสู้ จากจุดๆนี้ ผ่านได้ค่ะแต่ว่าสะบักสะบอมมากจากที่อยู่สวยๆในห้องเย็นเนาะลูกค้าเข้ามา วิ่งออกหาลูกค้าทั้งเดือน ทุกวันหนึ่งเดือนเต็มๆทำทุกอย่าง อย่างมีสติ ขายสินค้ากองนี้หมดโดยไม่ขาดทุน แต่สิ่งที่ได้กำไรก็คือได้รู้จักลูกค้าเยอะขึ้น ได้รู้จักช่องทางต่างจังหวัดเยอะขึ้นจากวิกฤตเป็นโอกาสเนาะแต่เลยโชคดีที่คนรอบข้างคอยให้กำลังใจ มีแฟน มีพี่สาวคอยให้กำลังใจ มีทีมลูกน้องที่เข้าใจอ่ะ เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณที่เขาช่วยเกื้อหนุนให้เราเป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญการแก้ไขปัญหาในทุกๆอุปสรรค ถ้าใจเราคิดว่ามันได้ มันต้องได้ ที่ผ่านมาได้รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองมาก มาก มากที่สุด ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เอ่อเราเป็นคนที่คิดบวก จริงใจกับลูกค้า คู่ค้า และทีมงาน มีความซื่อสัตย์ อดทน ขยัน เล็กจะดูแลลูกค้าทุกเจ้าเอง ด้วยตัวของตัวเอง เป็นสิ่งที่ทำให้เจเล็ก หรือเล็กเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้อย่างภาคภูมิใจ เล็กก็อยากให้กำลังใจนะคะ ผู้หญิงด้วยกัน แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงที่เป็นมนุษย์แม่ สุดท้ายแล้วว่าแรงผลักดัน ความทะเยอทะยานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เพราะแม่อยากให้ไอเด็กคนนั้นนะที่มันเป็นลูกเราอะเขาได้มีความสุขมากที่สุด ชีวิตของเล็กนะคะสำเร็จแล้วค่ะ มันมาไกลไกลเกินฝันแล้ว แต่ถามว่าจะหยุดฝันไหม ไม่หยุดแน่นอน จะต้องพัฒนาตัวเองต่อต่อแน่นอน ที่มีโรงงาน มีห้องเย็นนะคะ มูลค่ารวมๆก็ประมาณพันล้าน แต่ว่าไม่อยู่แค่นั้นแน่นอน